วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มยุทธศาสตร์และแผน สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี นำคณะผู้ซื้อเยี่ยมชมธุรกิจสถานประกอบการสินค้าเกษตรอินทรีย์ Site Visit Day ประกอบด้วยจุดที่ หนึ่ง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านโนนสวรรค์ อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี จุดที่ สอง กลุ่มเกษตรอินทรีย์ชีวภาพศรีวิสุทธิ์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี และจุดที่ สาม กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านหนองเม็ก ภูตะวันออร์แกนิกฟาร์ม อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีกลุ่มผู้ซื้อสื่อมวลชน และเจ้าหน้าที่ร่วมเดินทางกว่า ห้าสิบ คน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านโนนสวรรค์ อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์ผลิตข้าวอินทรีย์คุณภาพ และพืชผักตามฤดูกาล ตามแนวทางพระราชดำริ โคกหนองนาโมเดล มีสมาชิก ยี่สิบสาม คน จำนวนแปลง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ไร่ กลุ่มเกษตรอินทรีย์ชีวภาพศรีวิสุทธิ์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ผลิตข้าวหอมหางงอกอินทรีย์ ได้รับรางวัลโอท็อประดับ ห้า ดาวระดับประเทศ ซึ่งข้าวหางงอกเป็นภูมิปัญญาของชาวอีสานมานานกว่า สองร้อย ปี มีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยให้ผู้ป่วยแข็งแรงหายเป็นปกติได้เร็วขึ้น เสมือนทานข้าวเป็นยา กลุ่มเกษตรอินทรีย์ชีวภาพศรีวิสุทธิ์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นกลุ่มผู้ผลิตเกษตรอินทรีย์รายใหญ่ ได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์หลายรางวัล พื้นที่ปลูกกว่า สี่ร้อย ไร่ กิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมการตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการยกระดับการค้า เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากภาคอีสาน สู่ศูนย์กลางเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำโขง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการสัมมนาอีสาน Organic Business Forum การเจรจาธุรกิจ จัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี มีกลุ่มเป้าหมายทั้งสิ้น สองร้อย ราย ณ โรงแรมสุนีแกรนด์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
เกษตรกรและผู้ประกอบการนะคะของภาคอีสานทั้ง ยี่สิบ จังหวัดนะคะ แล้วก็ในวันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เรานำกลุ่มผู้ซื้อแล้วก็สื่อมวลชนนะคะ แล้วก็มีกลุ่มเกษตรกรบางส่วนนะคะ มาลงพื้นที่เพื่อที่จะมาดูแปลงสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่มีศักยภาพนะคะทางด้านการตลาดนะคะของ จังหวัดอุบลราชธานี สอง จุดนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นจุดของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะที่ทำในเรื่องของผักอินทรีย์นะคะส่งให้กับ ทางบริษัทนะคะ แล้วก็ส่งเข้าสู่ห้างสรรพสินค้าต่างๆทั่วประเทศค่ะ ก็ กิจกรรมโครงการที่เราทำนะคะก็ จะช่วยในเรื่องของการให้ยกระดับในเรื่องของการตลาดนะคะ ให้เกษตรกรเนี่ยมีช่องทางในการตลาด แล้วก็มีสร้างโอกาสทางการตลาดให้กับสินค้าเกษตรอินทรีย์ของ กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ